สวัสดีค่ะ จากตุ๊ก หกแปดเก้า คาเฟ่นะคะ วันนี้มาดูการทำงานหมดเครื่องดื่มหน้าร้าน หกแปดเก้า คาเฟ่ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับวันนี้หน้าร้านน่ะเครื่องดื่มนะ มันเนี่ยไม่ค่อยปังสู้กับขนมโตเกียวแล้วก็ปังปิ้งเลย แต่ก็ถือว่าโอเคเราขายได้นะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศอบอ้าวเนาะแล้วก็เป็นวันศุกร์ปกติวันศุกร์เนี่ยที่หน้าร้านเนี่ยคิวจะเงียบๆหน่อยนะคะ แต่ว่าพอบ่ายขึ้นมาเนี่ยลูกค้ารัวบินเข้ามาคือแบบรัวกันแบบ มาพร้อมกันน่ะแล้วมาพร้อมกันตุ๊กก็พยายามจัดสรรให้ลูกค้าตามคิวได้เลยนะคะ ลูกค้าหลายคนเม้นถามว่าวิปครีมที่ร้านมีสูตรแจกไหมตุ๊กไม่แน่ใจว่าตุ๊กเคยมามาแจกสูตรที่หน้าเพจไหมแต่ตุ๊กก็จะมีแจกสูตรเป็นสูตรที่แจกไว้บ้างแต่ที่หน้าร้านของตุ๊กนะคะ สูตรที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้วิปครีมผงนะสำหรับใครที่ลงเรียนคลาสวิปครีมนะคะ ในคลาสเนี่ยก็จะสอนตีทั้งวิปครีมผงเนาะแล้วก็วิปครีมกล่องนะคะ เลือกเอาได้เลยว่าเราเนี่ยต้องการใช้แบบไหนนะคะ มีการอ่า ให้พวกเราทุกคนเนี่ยคำนวณต้นทุนดูได้เลยนะคะสำหรับเพิ่มวิปครีมหน้าร้านตุ๊กเนี่ยจะบวก สิบห้า บาทนะจ๊ะตุ๊กบอกแบบนี้นะคะสำหรับคลาสคาเฟ่รวมเครื่องดื่มคาเฟ่ทำไมมันราคาแรงจังเดี๋ยวมันจะราคาแรงกว่านี้เพราะตุ๊กปรับราคาขึ้นตลอดนะในคลาสนี้ตุ๊กสอนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูนะคะ สนใจนะคะอยากขายเครื่องดื่มนะคะลงเรียนในคลาสนี้ได้เลยนะเพราะมันรวมเครื่องดื่มไว้หมดแล้วกาแฟสดกาแฟโบราณน้ำชงรสชาติต่างๆหรือจะเป็นสมูทตี้ผลไม้ปั่นอิตาเลียนโซดาก็ครบจบในคลาสนี้นะคะหรือแวะมาชิมได้เลยที่หน้าร้านหกแปดเก้าคาเฟ่นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดหยุดวันไหนจะแจ้งที่หน้าเพจนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า